งานผ้าสวยๆมาแล้วจ้า สาม ดี นะคะรุ่นนี้นะคุณขาเป็นแขนนะคะสม็อกค่ะแขนยาวนะคะ เป็นงานแขนยาวค่ะความยาวอยู่สามสิบนิ้วสำหรับสาวอวบนะจ๊ะเหมาะกับนะคะอากาศหน้าร้อนแบบนี้นะคะคุณขาเพราะว่างานผ้าตัวนี้ใส่แล้วเย็นสบายค่ะราคาบอกเลยว่าดีดีเลยค่ะคุณไซส์ใหญ่นะคะตัวยาวแล้วราคาจึงมากค่ะคุณขาตามนี้เลยนะคะคุณสีค่ะตัวนี้เราเรียกนะคะลายดอกกุหลาบสวยๆแบบนี้นะคะสีม่วงจ้ะตามมาด้วยนะคะตัวนี้พี่บีเรียกสีเทาเด้อต่อด้วยนะคะตัวนี้เราเรียกเป็นว่าเขียวค่ะเป็นเขียวนะคะตามมาด้วยตามมาด้วยสีส้มนะจ๊ะ ตัวนี้เลยเราเรียกสีทะเลค่ะ ต่อด้วยนะจ๊ะตัวนี้เราเรียกครีมนะคะพี่บีใส่ครีมจ้าแล้วก็ตัวนี้นะคะฟ้านะคะใครสนใจใครชื่นชอบแจ้งมาจ้า